เนี่ย พบกับคนติดดิน ชาแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูการทำงานของรถ JCB นะครับ ที่จะตักหินคลุกกองนี้นะครับ ดูวิธีการตักนะครับ นี่เข้าเกียร์หนึ่งนะฮะ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง คนขับก็ยังแบบว่า ยังไม่รู้จังหวะรถนะฮะ ดันไป เออ โอ้ <laughs> คืออยู่บ่ นั่นน่ะ เอา เดินหน้าไปยังนะ เออ เทอย่างน้อบัดนี้น้อ เปิดไปเลย เออ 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 คืออยู่บ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปเทที่วัดนะครับผม วัดสางหินนะครับ นี่ก็ประมาณ 2 คิว 3 บุ้งกี๋ประมาณ 2 คิวนะครับ เพราะว่าตักไม่เต็ม 3 คิวนะครับ ดูแล้วเพิ่งได้ประมาณ 2 คิวนะฮะ เอา 3 คิว เออ นั่นละ โอเค เราก็มาที่วัดนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยกำลังจะสร้างเจดีย์นะครับผม เราก็ ทางวัดนี่เป็น กรุณานะครับ ว่าจ้างทีมงานพรประสิทธิ์ เดี๋ยวเราจะขับ รถขึ้นหน้าถ้ำกันนะครับ ทางชันก็ทางชันอยู่นะฮะ ต้องใส่เกียร์หนึ่งแล้วอัดคันเร่งสุดๆเลยนะครับ ลากหินคุกมาประมาณ 3 คิวนะฮะ3 คิวก็ประมาณ3 ตันกว่าเนาะ หินหนักอยู่นะฮะหิน นี่ครับดูทางขึ้นก่อน นี่นะทางขึ้น แล้วก็ตั้งลำก่อนนะครับตั้งลำก็ใส่เกียร์เชนเกียร์ก่อนครับ นี่นะ ดูเนินขึ้นก่อนครับ ดูดิไหวไหม เรารถไถอย่าบังอย่าบังโอ้ ถอนคันเร่งไม่ได้เลยนะครับ ถ้าถอนนี่คือหมดเลยนะฮะ อ๋อขึ้นปากถ้ำ ฟึบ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  เรานี่ก็เก่งนะ ขับไปด้วยถ่ายไปด้วย <coughs> ถ้าไม่เบรกก็ นู่นแหละครับตกข้างล่างนู่นละ ฮะ ไปปะ อีกบ่อีกบ่ <laughs> พรีเซนเตอร์ ยัง พอยัง เดี๋ยวให้เขามายกดัมครับเดี๋ยวลงไปถ่าย โอเคแล้วนะครับ ลงข้างล่าง ภารกิจวันนี้ก็ ปูดินตรงนี้นะครับให้ทั่วข้างล่างด้วยนะครับ ก็น่าจะไม่รู้จะใช้สักกี่ดัมนะครับ ไม่มีคนกล้าขึ้นมานะฮะ เพราะว่าที่ผมกล้านะครับเพราะว่าทางพวกนี้ผมก็ ทำกันเองนะครับ นะ ตอนทำเนี่ย ช่วยพระนะครับไม่ได้เอาสตางค์สักบาทนะฮะ ทำถนนขึ้นมานะครับ แต่มาถึงตอนนี้ หลวงพ่อจะสร้างเจดีย์ตรงนี้นะครับ เราก็เลย ท่านก็เลยว่าจ้างพวกผมให้เอาดินมา ใส่หน้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเอาดินอีกนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปขับรถตักดิน ตอนนี้ทีมงานมาครบแล้ว ก็ถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณครับ ความสูงดูความสูงก่อน ดูความสูงก่อน มองลงไป นี่เป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาหิน โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม ครับฮีโน่ ขึ้นไปแล้วนะครับ145แรงม้า ขึ้นไปบนสุดแล้วนะครับเป็นทางขึ้นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่ อยู่บนเนินเขานะครับเป็นภูเขาหินนะครับ หินคุกประมาณ4คิวนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ ดูความชันนะครับประมาณนี้นะฮะ เดินขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ
มึงเห็นนู่นนี่อยู่พื้นนี่แหละ
ดู บรรยากาศข้างบน
ดันไป
วัดรัตนคูหา จังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะ
ถอยมาถอยมา
ปากถ้ำนะครับ
ถอยมาเลยถอยมาเลย
โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม